ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Laktima Tassana รหัสนิสิต หกเจ็ดสามหกห้าสองหนึ่งแปด ค่ะ วันนี้จะมาแก้โจทย์โดยใช้ SafeMath นะคะ จากนั้นคัดลอกโจทย์มาค่ะ แล้วเข้าไปที่ ChatGPT นะคะ แล้ว search ว่าเขียนโค้ดที่ใช้ใน SafeMath ค่ะ พอได้แล้วเราก็ Copy มาค่ะ แล้วเข้าไปที่ SafeMath ค่ะ จากนั้นวางค่ะ แล้วกด เราจะได้คำตอบออกมาค่ะ จากนั้นก็คัดลอกคำตอบ แล้วมาตอบในข้อที่ห้าค่ะ ขอบคุณค่ะ